ยนกฎหมายเรื่องหมั้นเป็นครั้งที่ สอง ค่ะ
ดีเลยครับ ผมอยากรู้เรื่องนี้เหมือนกัน
การหมั้นคือข้อตกลงระหว่างชายหญิงว่าจะสมรสกันในอนาคตค่ะ แล้วการหมั้นเกิดขึ้นยังไงครับ
การหมั้นจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อ ฝ่ายชายส่งมอบของหมั้นให้ฝ่ายหญิง เพื่อเป็นหลักฐานว่าจะสมรสกัน
ของหมั้นนี่คืออะไรครับ
ของหมั้นเป็นทรัพย์สินตามมาตรา หนึ่งสามแปด ครับ อาจเป็นทรัพย์ที่มีรูปร่าง เช่น แหวน ทองคำ เงินสด หรือทรัพย์ที่ไม่มีรูปร่าง เช่น สิทธิเรียกร้อง ทรัพย์สินทางปัญญา ราคาของของหมั้นไม่ใช่สาระสำคัญ
แล้วการส่งมอบต้องทำตอนไหนครับ
ต้องส่งมอบหรือโอนให้ผู้รับหมั้นในขณะทำการหมั้นเท่านั้นค่ะ ถ้าไม่มีการส่งมอบ การหมั้นจะไม่สมบูรณ์
เข้าใจแล้วครับ แล้วสินสอดล่ะครับ
สินสอดก็เป็นทรัพย์สินเช่นกันครับ อาจเป็นทอง เงินสด หรือสิทธิเรียกร้องก็ได้ แต่ต่างจากของหมั้นตรงที่ สินสอดฝ่ายชายมอบให้ ผู้ปกครองหรือบิดามารดาของฝ่ายหญิง เพื่อเป็นการตอบแทนที่ยอมสมรส
การส่งมอบสินสอดต้องทำตอนหมั้นเท่านั้นไหมครับ
ไม่จำเป็นค่ะ สามารถส่งมอบในวันหมั้นหรือภายหลังก็ได้ การตกลงว่าจะให้สินสอดภายหลัง จึงบังคับใช้ได้
แล้วของหมั้นกับสินสอดต่างกันตรงไหนครับ
ของหมั้นเป็นทรัพย์ที่ฝ่ายผู้หมั้นให้แก่ผู้รับหมั้น เพื่อเป็นหลักฐานการสมรส ตกเป็นสิทธิของผู้รับหมั้นทันที ส่วนสินสอดเป็นทรัพย์ที่มอบให้ผู้ปกครองฝ่ายหญิง เป็นการตอบแทนการยอมสมรส ไม่บังคับให้สมรสเกิดขึ้น
อ๋อ ของหมั้นเป็นหลักฐานการสมรส ส่วนสินสอดเป็นตอบแทนการยอมสมรส
ถูกต้องคะ และฝ่ายผู้หมั้นหมายความรวมถึงผู้แทนโดยชอบธรรมด้วย ทรัพย์สินไม่จำเป็นต้องเป็นของผู้หมั้นเอง ขอเพียงเจ้าของทรัพย์ยินยอมให้ใช้ทำสัญญา
แล้วถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาหมั้น จะเกิดอะไรขึ้นครับ
การผิดสัญญาหมั้นคือฝ่ายใดปฏิเสธสมรสโดยไม่มีเหตุอันสมควรค่ะ อีกฝ่ายมีสิทธิเรียกค่าทดแทน แต่ไม่สามารถบังคับให้สมรสได้
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเรียกค่าเสียหายไม่ใช่บังคับให้แต่งงาน
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ยังมีกองทุนสมรส เรือนหอ หรือทรัพย์รับไหว้ซึ่งเป็นข้อตกลงของครอบครัว ไม่กระทบการหมั้นโดยตรง
เรื่องกองทุนสมรสคืออะไรครับ
เป็นทรัพย์ที่ฝ่ายชายและหญิงนำมาร่วมกันตามสัญญา เพื่อใช้ในชีวิตสมรส เช่นซื้อบ้านหรือทำธุรกิจร่วมกัน
แล้วถ้าไม่สมรสตามสัญญากองทุนล่ะครับ
ฝ่ายที่เสียสัญญาอาจต้องคืนทรัพย์ตามสัญญา แต่เอาไม่เหมือนกับการผิดสัญญาหมั้นโดยตรงค่ะ
แล้วมีคำพิพากษาเกี่ยวกับของหมั้นกับสินสอดไหมครับ
มีค่ะ เช่นคำพิพากษาฎีกาที่ หกเจ็ดหกทับสองสี่แปดห้า ศาลระบุว่าการหมั้นต้องมีของหมั้นตามประเพณี ถึงแม้กฎหมายจะไม่ได้เขียนชัดเจน แต่ถือเป็นธรรมเนียม
งั้นถ้าเกิดฝ่ายชายผิดสัญญาหมั้น ฝ่ายหญิงสามารถเรียกค่าทดแทนได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ไม่สามารถบังคับให้สมรสได้ เพราะการสมรสต้องเกิดจากความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย
ขอบคุณครับ ผมเข้าใจการหมั้นมากขึ้นแล้ว
ยินดีค่ะ หวังว่าการเล่านี้ช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะ